โดนดราม่าหาประโยชน์จากศิลปิน โรเซ่เมืองไทยชี้แจงไว้แบบนี้ โด่งดังเป็นกระแสร้อนๆเพียงชั่วข้ามคืนสำหรับหญิงสาวคนหนึ่งที่โด่งดังในติ๊กต็อกเหตุมีหน้าตาและทรงผม พร้อมสีผมคล้ายโรเซ่แบล็คพิงค์จนกลายเป็นที่มาของโรเซ่เมืองไทย แต่ก็เป็นประเด็นเพราะบลิงค์แฟนคลับแบล็คพิงค์บางส่วนเห็นต่างจนเกิดประเด็นดราม่าโดยกล่าวหาว่าเธอหาประโยชน์จากโรเซ่ ล่าสุดเธอชี้แจงแล้ว ไม่ได้มีเจตนาหาประโยชน์จากศิลปิน พร้อมกล่าวขอโทษระบุว่า สวัสดีค่ะ โพสต์นี้มีจุดประสงค์เพื่อชี้แจงประเด็นที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก่อนอื่นเลย เป๊กอยากจะออกมาขอโทษทุกคนที่ไม่ออกมา take action ในทันที เป๊กยอมรับเลยว่าเพิ่งเคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรก ที่มีทั้งคนให้ความสนใจและโดนต่อว่าในเวลาเดียวกัน หลายสื่อหลายแพลตฟอร์ม จุดนี้เป๊กยอมรับค่ะว่ารับมือไม่ได้นะ เป๊กอยากขอโทษค่ะ พร้อมกับนี่โรเซ่เมืองไทยยังโพสต์แคปชั่นใต้ข้อความที่มีการชี้แจงเรื่องประเด็นดราม่าไว้อีกว่า ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้เป๊กนะคะ เป๊กเห็นหมดแล้ว แต่ว่าไม่ได้เข้าไปตอบเพราะช่วงนั้นจนถึงตอนนี้เป๊กไม่กล้าเข้ามาอ่านอะไรในโซเชียลเลย เป๊กขอโทษสำหรับความสะเพร่าของเป๊กเองในหลายๆเรื่อง เป๊กขอรับทุกๆคำตักเตือนจากทุกคน และจะนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปพัฒนาตนเองต่อไปค่ะ